แล้ว
ดึง
ลูกชิ้นเลย
เดี๋ยวผมเกะเชือกก่อน
อ่าแกะเชือกนั่นเดี๋ยวนะดึงพุทเลยออกเลยครับ
อืม
เรามายื่นล่างก่อนนี่ ไอ้หนาเขาเอาไปข้างในคน
อืม
อ่าเก่งแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เจือกเงี้ยวนั้น
น้ามีมีดไหมครับตัดเลยก็ได้
เอามีดดีกว่าพี่ตัด
อ่าตัดเลยก็ได้
เออเก็บไม่ออก
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าก้าวไปไหนนะ
เออเออ เออ
เอาไม่
อย่าอย่านะอย่านะอย่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอามีดมีดมีดกรรไกรก็ได้ครับ
เดี๋ยวมีดดีไหม
ขอโทษนะคะ
ครับผม
มาลูกชิ้นออกมา
อ่าออกมาแล้วออกมาออกมา
ออกมาออกมาเร็ว
ออกมาแล้วครับเร็วคนเก่ง
น้องออกมา อ่ะ ลูกชิ้นถอยหลังเลย
เอออืม
รู้จักถอยเลย รู้จักถอยเลย
อื
เออรู้จักถอยเออถอยหลังเลย
ม มาแล้วมาแล้วเออ
เออ
อ่าออกมาแล้ว
อ่า อืมได้
ได้
อ่าไปไปหาอะไรกิน